สวัสดีทุกคน ตอนนี้พวกเรากำลังที่เดินทางไปซำเหนือเนาะ ขี่รถตุ๊กๆมา พวกเราจะไปซื้อรถ เอ้ย ซื้อรถ ซื้อปี้รถ เพื่อเดินทางไปซำเหนือเนาะ อันนั้นโมเมนต์รถซำเหนือออกเหรอโมเมนต์ที่เนาะ
อยู่กันเหรอ
เด้
ไอ้บางลูกแม่นรถสักเหนือบ่
โมเมนต์โมเมนต์หนองแฮดหนองแฮด ทางบุจอดเอากดเงินบ่
อ่า ไอ้แดง
จอดทางหน้าเลยแดง
ATM แป๊บหนึ่ง
กดเงินแป๊บนึง
เว้ยไอ้แดงนี่แหละ โอ้
โอ้โอ้ นี่เขาต้องกดเงินก่อนไปลงไปเลย
บ่ทันเลย
ออกมาสอน200,000จ้ะ
200,000เนาะ
เออโอเค พวกเราบ่มีเงินสดจักกีบเลยเนาะมีอยู่น้อยหนึงแต่ย่านมันบ่พ
เออ
อย่านไปคิวรถละย่านแบบว่าเขาเจ้าบ่มี BCL1 บ่มีวันเพย์นะ
อ่า
ก็เลยป้องกันไว้ก่อน
อืม
<laughs> มากดไว้ก่อน ช่วงนี้อัน เงียบเหงาบ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเนาะ
อ้าวบ่มีนักท่องเที่ยวแล้ว
ตั้งแต่ค่าโควิดเนาะ
แม่น ได้เป็น2 ปี
อ๋อ2 ปีแล้วเนาะ ปกติมันสิมีรถให้เช่ามีอหย่างแต่ว่ามาตกมา ค่าโควิดมาเขาเจ้าก็ได้ยุบไปหมดเลยอัน
แม่น
ตอนนี้ก็ไปซื้อปีรถก่อนบ่ฮู้ว่าปีรถ สิถูกผู้ละเท่าใด แล้วก็วันนั้นแล้วก็สิเดินทางไปซำเหนือเนาะไปหาน้องตุ๊กตาซำเหนือ
แต่ก็แพงเลยได้ปีนะ
จักแพงอะเนาะ
เออก็แพงแล้วน้ำมันก็ขึ้นเลย
น้ำมันขึ้นเลยเนาะ
อ่า
น้ำมันขึ้นมันก็เลยแพงนำ
ขึ้นเลย
อากาศตอนเช้าอยู่โพนสวรรค์ เมืองแปลกมื้อนี้กะ อยู่ที่จักองศาเดี๋ยวเบิ่งก่อน ประมาณ23เนาะ ประมาณ23องศา บ่หนาว ถ้าเป็นตอนเช้าๆนี่สิมีหมอกหลายเนาะ นี่รอท้าหมู่กดเงินก่อน นี่ทางเข้าคิวรถสายเหนือนะ อยู่เสียงขวางนี้จะมีคิวรถสายเหนือกับคิวรถสายใต้เนาะคันถ้าไผจะไปทางเหนือก็ต้องแบบ มาขึ้นรถอยู่นี่คันถ้าไผที่ไป นครหลวงเวียงจันทน์ก็ต้องไปขึ้นที่รถสายใต้เนาะ มันเต็มหรอ
เข้ามาเต็มอยู่ได้
ซำเหนือ ไป ไปซื้อปีก่อน อันนี้จะเป็นราคาปีรถเนาะ
ภูคำ
ไปซำเหนือเนาะตัวนี้เสียงขวางไปซำเหนือ พวกเขาจะออกรถอยู่8 โมงเช้าเนาะราคาอยู่ที่150,000กีบเนาะ <laughs> สองคนก็พอดี300,000เนาะ
ไปแล้ว
บ่ต้องกินอย่างเนาะคอนข้าวเช้าเรานะกินค่ารถก็พอละ
แม่นแล้ว ประมาณนั้นแหละ
เพราะน้ำมันมันขึ้นนี่น้ำมันมันขึ้นราคาปีมันก็ต้องแพงขึ้นนะ
ทุกอย่างก็ต้องแพง ทำแล้วก็
อืม
คอนแก้ว
มันมีไปได้หลายสายเลยเนาะนี่เสียงขวางไปเวียดนาม มีราคาทางคนลาวคนต่างประเทศเนาะแล้วก็เสียงขวางวังเวียงเสียงขวางนครหลวง แล้วก็
ถึงสุดก็คือสิแม่นไปหลวงพระบาง
เสียงขวางหลวงพระบางแล้วก็เสียงขวางหลวงน้ำทาเสียงขวางไชยบุรี
120,000 นี่เด้ Breakfast
แล้วก็มีหลวงน้ำทาอุดมไซปากมองเนาะ โอ้เสียงขวางหลวงน้ำทาแพงกว่าหมู่250,000
มันไก่นี่เด้ Breakfast คนละอันอิ่มข้าวเนาะ
เสียงขวางหลวงน้ำทา250,000เสียงขวางไปวิ่ง 130,000ราคา คือกว่าเพราะมันไกลพี่เนาะวิ่งไกลแม่นบ่
แม่น เพราะว่าลุกไปวิ่งหั่นแป๊บเดียวก็ฮอดเพราะว่าอยู่อั่นเชียงขวางมันใกล้กับอันชายแดนของเวียดนาม
เออ แม่น
ฉะนั้นจะบ่แปลกมีแต่คนเวียดมาอยู่นี่
อืม
แป๊บเดียว
แม่น
เอาตอนเช้าตอนแลงฮอดเลยฮอดทะเลแบบง่ายๆ
<laughs> ราคาปีกะอยู่ที่150,000แต่ว่าตอนที่เรามาแต่อัน อีหยังเกาะนครหลวงมาเชียงขวางหั้นน่ะก็คือ170,000เนาะแต่ว่าเป็นรถ VIP เป็นรถเตียงนอนแต่ว่าอันนี้ก็คือรถที่เราจะไปเนี่ยซำเหนือมื้อนี้ก็คือเป็นรถ15บ่อนนั่งแบบนี้เนาะทุกคนแล้วก็
แม่น
อ่า ซำเสียงขวางน่ะการที่สิไปทางเหนือน่ะก็คือต้องมาขึ้นอยู่คิวรถสายเหนือเด้อแล้วก็ที่ไปทางใต้คือที่ไปทางปากซันหรือไปทาง นครหลวงเวียงจันทน์ก็ต้องไปขึ้นรถที่สายใต้อยู่ที่โตที่อู่กับ คอนมาแรกๆหั้นก็คือเขาเจ้าจะแบ่งกันเลยมันบ่คือซำเหนือเดะซำเหนือก็คือสิไปใต้ไปเหนือก็บ่อนเดียวกัน
ก็เลยแบบง่ายเป็นแนวหนึ่ง
<laughs> ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพวกเราสองคนขอตัวไปซอกกินข้าวก่อนแล้วก็สิขึ้นรถเดินทางไปซำเหนือเนาะไป
เอามาทางไหนเอาไปทางนี้ก่อน
ตอนนี้รถก็เริ่มออกแล้วเนาะทางนี้เนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปซำเหนือเนาะทุกคน มื้อนี้ก็คนบ่หลายเนาะไปซำเหนือ เพิ่นว่าประมาณ3 โมง4 โมงจั่งฮอดเนาะ3 โมง4 โมงจักเราใช้เวลาเท่าใด ประมาณเท่าใด
8 ชั่วโมง
จักชั่วโมง 8 ชั่วโมง
ถ้าขับไวก็น่าจะ7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงโอ้ขี่รถ <sighs> ขี่รถอันนี้น่ะเมื่อยเมื่อยสุดๆเลยเวลาแบบว่าอัน
แม่
เวลาแบบว่าเราลงรถไปอะนะเมื่อยแฮง
เพราะมันบ่ได้นอน
เออ แต่ใครอยู่กันนอนแล้วนี่ก็ยังพอได้ค่ะ ธรรมดาขี่รถนี่ต้องมีหมอนอันนึงน้อยๆอันที่ว่าป้องอันนี้เนาะจะรับดี
แม่
นี่ ประมาณนี้เนาะ
รถบางหลาย
กระเป๋าหอสองคนไปที่ไม่หลังหมดค่อยมานั่งอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวที่เอาวิวระหว่างทางไปซำเหนือให้ทุกคนเบิ่งเนาะแล้วก็ไปเจอกันอยู่กับน้องตุ๊กไปเบิ่งน้องตุ๊กเห็นหน้าอู้ครบรอบปีหนึ่งแล้วเนาะเราบ่เห็นหน้ากัน ปีปลายน้อยเนื้อปีปลายกับเดือนหนึ่งแล้วที่บ่เห็นหน้ากันเนาะ เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวไปเบิ่งวิวระหว่างทางแล้วก็ไปเบิ่งตอนเจอหน้าน้องตุ๊กว่าน้องตุ๊กเฮ็ดหน้าแนวใด <laughs> ตอนนี้ขี่รถมาได้ประมาณ ตอนนี้1 โมงกับ 7 นาทีเนาะออกรถมาตั้งแต่ตอนประมาณ8 โมง ตอนนี้เราฮอดน้ำเนินเนาะเราต้องมากินข้าวสวยอยู่นี่ ตอนนั้นมาซำเหนือก็ตอนกลางคืนก็กินอยู่นี่ มาคือนี่อีกก็กินอยู่นี่อีก คอยมาจับดูสิเฮอเบิ่งไข่ว่ายังบ่แตกหรือบ่แตก เมื่อวานเราพากันไปซื้อไข่เพื่อจะเอาไปต้มอยู่น้ำร้อนแต่เขาไปลง
ถามได้ไผเป็นคนคิดว่าเอาไข่กับซำเหนือมาให้แตก และเนี่ยทาดายังบ่แตก 51ต้มสิใส่
ยังบ่แตก เอาที่ไปต้มน้ำเหนือ
อย่าหาทำ
ตอนนี้น้ำเนินนี่เป็นเมืองหัวเมืองเนาะเมืองหัวเมืองแขวงหัวพัน
แม่นแล้ว
นี่
อยากเห็นเรื่อง
ทุกคนเบิ่งอันนี้ก็คือเส้นทางที่จะไปซำเหนือเนาะ อันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารที่แบบมาก็ต้องได้กินไปก็ต้องได้กิน กินอันเดียวเฮา
เป็นร้านอาหาร Limited Edition
กินอะไรแซ่บๆบ่
ไม่รู้ว่า เป็นร้านอาหารแบบ Limited Edition เนี่ยแบบบ่สามารถเลือกได้เนาะมีแต่ร้านเดียว
เออ เออ บ่สามารถเลือกได้ต้องกินอย่างเดียว นี
อีหยั่งค่ะ
โอ้ยเนาะ
กินเฝออีกละ
<laughs>
บ่แพ้
โอ้โหก็บ่กินเผื่อเจอกินอันเดียวตัวก็เบิ่งดู โอ้มีเธอกินเดสนะ
ไม่รับอยู่
โอ้ลาบก็โอ้ เกียร์เด้อเฮา
เอาข้าวตำบักหุ่งแกงเพียบ่
ฮะ
ข้าวตำบักหุ่งแกงเพีย
อันเดียวกับบ่มือดู
ข้าวตำบักหุ่งแกงเพียบ่
เออเอาไหม เออ
เอาข้าวตำบักหุ่งแล้วก็แกงเพียเนี่ยเด้อ
เอาข้าวตำบักหุ่งกับแกงเพีย
แล้วก็ตำบักหุ่ง
เออ
ตำบักหุ่งบ่เผ็ดเผ็ดส้มหวานหวานโอ้ยบ่แม่นส้มหวานนัว
เออ เออ
โอเค
ไป
นี่คือคนสั่งอาหารเนาะ
เออ เพราะว่าเขากินข้าวเปียกตลอดบ่ได้ไม่ไหวจริงๆทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปนั่งท่าแป๊บนึง
อันนี้แม่น้ำเนินเนาะอุ้ยบ่แม่น <laughs> ถือกระเจ้าตัวมีเทื่อหนึงเดี๋ยวว่าแม่น้ำเนิน
บ่แม่น ลงลุ่ม มาทั่วซอง
<laughs> ถือคอนตัว <laughs> ทุกคนเส้นทางที่เราสิไปกันนี่แหละเอาไง โอ้โหย
ขึ้นไปห้างแล้วก็จะออกไปห้างขึ้นไปเทิง
ตะกี้แบบเฮาตะกี้แบบอู้มากลางคืนขนาดแล้วเฮาบ่เห็นสภาพมันนะมันเป็นแนวเดิมนะ ไอ้ทีนี้นะมาตอนสวยแล้วเห็นเลยว่าป๊อเส้นทางมันทรหดหดหูจริงๆ
แน่ ซี่แหละเขาจังว่าการเดินทางหั้นนะ
การเดินทาง
จุดหมายปลายทางมันก็ฮอดคือกันต่างแต่ความสะดวกความสบายมันจะบ่คือกัน
อืม เออ เออ
ฉะนั้นมาตอนสวยมันก็จะดีอย่างหนึ่งแบบเราจะได้เห็นแบบ
เออทิวทัศน์
เรื่องราวหลายๆอันที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางหั้นนะ
อืม
มันจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีของเรา เนาะอะ
เมียนแล้ว
มีสาระอีกแล้วทุกคน
มีสาระอีกแล้ว เบิ่งประมาณนี้แหละเส้นทางไปซำเหนือเดี๋ยวนี่รถขนส่งรถขนส่ง
รถขนส่งจ้ะ
นี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอ้สู้ชีวิตมากรถอันนี้ก็ได้ โอ้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้โหคุณ เบิ่งเด้อมันสิเอี้ยวไปทางเด้อ
ไปหันแล้วก็เอี้ยวมันทางนี้ติ
เบิ่งเด้อเอี้ยวไปทางเด้อ
แม่นแล้วคือเขาเอาเดี๋ยวนี้ขึ้นไปหัน
โอ้โหมาทางนี้ ทางสุดโค้งเลย
ไปสุดหันแล้วก็ขึ้นไปเทิง
ว้าเขาต้องข้ามอีกจังหน่อยภูอันนี้ ประมาณ 3 นี่ติบ่3
หลายเติบเลย
4 5 6 7ไปพุ่นละ เฮ้ย ออกมาตั้งแต่ตอน8 โมงเดี๋ยวนี้1 โมง 14ยังบ่ทันฮอด
3 โมงก็น่าจะฮอดแล้วอีก2 ชั่วโมง
เออ อีก2 ชั่วโมง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใส่คำว่าอีก 2 ชั่วโมง โอ้ยเมื่อนี้สิไปซักเครื่องเมืองฮอดหันตุ้มสิไปซักเครื่องสิไปอาบน้ำสิไป
Everything ทำไม
Everything ทำไมไปกินข้าวกันมังหุ่ง แกงเพี้ยข้าวเหนียวคนละแอบ
กับเพื่อนที่รู้ใจ
กินข้าวกันทุกคนแซ่บแฮงเพราะว่าหิวแฮงตอนนี้มันกะคุณ1 โมงครึ่งละ
เดี๋ยวตกรถเนาะ
เดี๋ยวตกรถกินข้าวกัน นี่ทุกคนตอนนี้ฮอดซำเหนือแล้วเด้อ กำลังซี่ฮอดคิวรถเนาะโอ้ย เป็นอีกอย่างที่แบบคุ้นเคยเพราะว่าเคยมาเที่ยวหนึ่งแล้วแต่ก็อยู่ประมาณ10 ปลายกว่ามื้อแล้วก็เลยรู้สึกว่า ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง1 ปีแล้วที่บ่ได้มา อาย สบายดีซำเหนือ มาอยู่ซำเหนือก็ต้องฝึกเว้าซำเหนือแล้วแหละ
สบายดีซำเหนือสอง
<laughs>
เพราะว่าอูมาสองครั้ง
แม่นมาสองครั้งแล้วแล้วก็สิมีครั้งต่อๆไปนี่ สถานี ขนส่งผู้โดยสารเนาะ นี่โอ้อันนี้เป็นโรงหมอที่ใหญ่ที่สุดในซำเหนือที่นี่ ฮอดแล้วซำเหนือ ดินแดนที่คุ้นเคย อ่า แล้ว สภาพดูบ่ได้เลย
งามอยู่
งามอยู่ไปว่าบ่งาม
งามอยู่แปลว่า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาลงรถ
เดี๋ยวเราสิไปใส่
ตอนนี้เราก็คืออยู่สถานีคิวรถ คิวรถซำเหนือ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ 4:30แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่
ถือเขาจ้า
นี่ 4:30ตอนนี้เป็นเวลา4:30เนาะ เราออกรถมาประมาณ8:30อยู่เสียงขวางเรามาฮอดนี่4:30เป็นอีหยังที่โอ้ยโดน
เดี๋ยวยามไปอยู่ทางหน้าไป
ไปหายามไปอยู่ข้างหน้าหาเนาะกะ สถานคิวรถซำเหนือนี่ก็เป็นอีหยังที่คุ้นเคยอยู่เพราะว่าเคยมาเทื่อนึงแล้วเนาะแล้วก็ รู้สึกว่าอ้อมาฮอดแล้วซำเหนือตอนนี้ก็คือโทรบอกตุกกันเนาะว่ามาฮับได้เด้อมาฮอดแล้วสินะ <sighs> ขอนี่เป็นเจ้าถิ่นเด้อ
เมื่อย
เว้นหมาเด้อเจ้าถิ่น
นี่จ้าบ่แม่นจ้า
ก็แบบความหมายว่าคอนั่นเป็นสาวเมืองแอดก็จริงแต่ว่ามาเฮียนอยู่โรงเรียนตัวแบบอยู่ซำเหนือ เฮีย
มาใช้ชีวิตอยู่นี่เลย
มาใช้ชีวิตอยู่นี่หลังจากเฮียนจบอยู่นี่แล้วก็ ไปเฮียนต่ออยู่เวียดแต่ถ้าใครอยากไปฟัง ชีวิตของนางเป็นมาจังไดไปเบิ่งที่ซองของนางเด้อที่คอนพาไปใส่
เนาะฝากคนติดตามแน่เพื่อแบบ
เดี๋ยวฝากทุกคนไปติดตามเลยเด้อ
จะผลิตคอนเทนต์หลายๆออกมาให้ทุกคนเนาะติดตามรับชมเพื่อเป็นการถอดถอนบทเรียนและอันก็เอาจากอูหั่นแหละ
แม่น ทุกคนประวัติบ่ธรรมดาเด้อเคยไปเป็นเบื้องหลังอยู่ ห้องข่าวแห่งหนึ่งเนาะแต่บ่บอกว่าห้องข่าวใดแต่ว่า
จุบไว้ก่อน
เคยเป็นไปเป็นเบื้องหลังแต่บ่ได้เป็นนักข่าวแต่ว่าไปเป็นเบื้องหลังเป็นพวกตัดต่อประมาณนี้นะ
แต่อูกะเช่นเดียวกันเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งแน่นอนเป็น Q&A ระหว่างสองคนเฮา
เอ้ยว่าเฮาเจอกันได้ใด
ต้องการกันแหละแม่
ซึ่งกับบ่อยากจะเล่าปานใดว่า
โอเคเดี๋ยวเราจะเฮ็ด
มันยุ่งมันยากเกิน
แม่น
นี่ทุกคนซำเหนือกะจะเป็นเมืองที่ เป็นภูเขาอ้อมหอบไปด้วยภูเขาเนาะตามที่ทุกคนเห็นนี่เลยเฮาอยู่จุดมุมสูงตัวนี้เห็นบ่นี่ นี่ นี่ อันนั้นก็คือเป็นภูเขาอ้อมแล้วอันนี้คือเป็นโรงหมอทุกคนอูบุญแน่ใจว่าเป็นโรงหมอยังนี่
มารับหน่อย
นี่เดี๋ยวตอนนี้ถ้าตุกมาฮับก่อนเนาะ
แล้วอูจะโดดลงไป
นี่เห็นบ่ตัวเมืองซำเหนือก็สิเป็นประมาณนี้แหละ นี่เจอตุกแล้วนี่คือสาวลาวซำเหนือ Channel 1 ปีไปเนาะที่สองเสี่ยวเฮาไม่ได้เจอกัน
แมน
เจอกันแล้วนี่มันเป็นอีกอย่างที่คุ้นเคยนะเพราะว่าเคยมาเทื่อหนึ่งแล้วก็อยู่นี่หลายปีเติบเป็นฝ่าย ตอนมาที่ไทย ปีนี้มันเลยเฮ็ดให้แบบว่า ได้มาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้กำลังขี่รถลงภูเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อสิจื้อทางไปเฮือนบ่
เออลองเดาเบิ่ง
ลองเบิ่งเด้อ
ลองเดาเบิ่งรู้สิเจอ
สิ ทุกคนลองเบิ่งเด้อว่าอู้สิจื้อทางไปเฮือนบ่ รถท่านนั่น มันออกประมาณ8:30นี่แหละค่ารถมา150,000พุ่นเด้ สองคน300,000
ค่ารถก็ขึ้นเนาะแต่
ค่ารถก็ขึ้นน้ำมันขึ้นเด้
ตัวเฮามาปีกายหันแต่200,000หอจำเนื้อเลยเนาะ
แม่นแต่ว่าอันนี้อันนั้นเด้ แต่บ่ฮู้ว่าแต่ซำเหนือเมือสิเท่าใดบัดนี้ แต่ซำเหนือเมือเวียงจันทน์นี่ ต้องเห็นหน่วยเกี้ยวอะไรเฮา นี่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกไม้ก่อนจะเข้าเฮือน
เบิ่งหยังก็
ดอกไม้ไปบ่หรือว่าจะไปเฮือนเลย
ไปเฮือนเลยก็ได้ไปนั่งไปเบิ่งก็ได้
เนาะ จื้อบ่
นี่
ไปหอดอีกเลี้ยวเด้อ่
นี ฮอดเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอีกเลยเนาะ
แม่เลี้ยวขวานี่เลย นี่หลุดหน่วยแก้วทุกคนนี่
โอ้ยอู้ยังจื้อได้นี่นะเออ
นี่เลี้ยวขวานี่เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
อู้ยังจื้อทางเด้ออย่าบอก
เบิ่งเด้อ เลี้ยวขวานี้เบิ่งอู้สิจื้อเส้นทางบ่ เลี้ยวขวานี้จื้อไปว่ามีขวาน้ำซ้ำ
อันที่เฮามาย่าง
นี่ แม่ถ้ามีขวาน้ำซ้ำเพราะพี่ไก่เขามาแล้วม
ฝนั
นฝน
พอฝนฝ่ามือ
ตอนนี้มีขวาน้ำซ้ำละกา บังเด้อบังเด้อ อันนี้ขวาน้ำซ้ำห้าเนาะ ขวาน้ำซ้ำห้า
สัมห้า วันนี้แหละเฮาทายหูน่ะ
แม่นแม่นมองนี่แหละเขาไทยโหแม่นเรามองนี่ นี่แต่ว่าบ่จื้อแล้วหงหมอเนี่ยจะเป็นหงหมอยัง
ผมบอกแข็ง
หงหมอแข็ง
ผมบอกแข็งหัวพัน
ขี่ไก่ต้องไก่นี่ไปอีก ไก่ไปอีก อันนี้เป็นซีแยงอ๋อแต่ว่าต้องไก่นี่ไปอีกไก่นี่ไปแล้วมันซีมีสนามกีฬา
เออจื้อดีเว้ยจื้อดี
จื้อจื้อจื้อแท้
เพราะว่าอ้วนยางเลาะ
แม่น
เพราะว่าอ้วนอ้วนยางเลาะอันนี้
แม่นก็คือว่าเคยมากินเฝออยู่ห้างนี้บ่วะ
เออเปิดแสบซ้ำเหนือ
นี่อันนี้สนามกีฬาเนาะหลังจากนั้นล่ะ ขี่ไปอีกนะนี่นี่นี่ ทางนี้ทางนี้
<laughs> ที่ตอนจีมันจื้อจีมันกายแล้วนะนี่
เพราะมันอยู่ตอนหน้าวัดจื่อใดนี่เด้วัดนี่ก็แม่นนี่วัดเวียงคำสัญญารามนี่ขึ้นนี้เนาะขึ้นนี้
นี่
จื่ออยู่
ดาวยูทูบ
บ้านนาเวียง นี่ นี่แล้วก็เข้าห้องนี้
เขาหอมหน่อยๆซอย
เข้าห้องนี้
เขาหอมหน่อยๆซอยท้ายเจอ
แม่เข้าห้องนี้จื้อได้จื้อได้อยู่เอื้อ
เอ้ย
เข้าห้องนี้เนาะ เอิบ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 
เอิบเอิบเอิบต้องคลายประตูก่อนเนาะเพอมีหมา
อ๋อเดี๋ยวไขประตูก่อนซะเนาะ ป้าบริมาวนดนสบายดีแม่
อย่าออกไปได้เลยนะ
บริซื้อเดี๋ยวมาต้อนเลย
เอาสิสื่อเด้อเนาะ
เห็นอีแม่ปีปลายละ
เออ นี่นี่นี่มาได้ละมาได้มา
มา เอาหมามาเลี้ยงเหรอ
เออมาไอ้เก๋มา
นี
สบายดี่
มาฮอนเฮือนน้องตุกละ อันนี้เป็นรูปสมัยตอนเฮียนปี 4
ไปบ้านอู้ครั้งแรก
ไปบ้านอูครั้งแรก หน้ากูคือมาน้อยใช่วะ อันนี้เมจีเนาะ อันนี้อู้อันนี้ตุก พวกเรามีนำกัน5 คนเนาะแกงเนาะมีซือมีลีต้ามีเมจีมีอู้มีตุก เมจีมีซือลีต้า แต่งงานแล้วเนาะแบบ
แต่งงานสอง เอา
แต่งงาน3แต่ว่าความหมายว่ากระซ้ำกับแต้มมาเลยเพราะว่ามั่นแล้วแต่ว่ามีซื่อฮันมีลูกแล้ว
สามกับสามเนาะ
ยัง2 คนนี่เนาะเลร่อนเนาะ <laughs> อันนี้รูปตอนสมัยเฮียนทุกคนตอนประมาณปี4โอ้โหหน้าตาซอมลอมมากตัดมาที่ตอนนี้
ตัวนี้ทีมา
หน้าก็คือเลย อันนี้เด็กๆอันนี้ น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
อันนี้น้ำหวานอันนี้ลัดดาเห็นแต่อยู่ในคลิปน้องตุกน้องวันนี้มาเห็นตัวจริง เดี๋ยวจะได้เฮ็ดคลิปพร้อมกันเนาะไปฮั่นไปนี้ <laughs> เดี๋ยวจะให้น้องๆพาเลาะบ้านก็อยู่นาเวียงนี่ตัว
แม่น
มาปีกายบ่เห็นเนาะ มาปีนี้ยังเห็น
มาปีกายเฮาบ่อยู่บ่โดนเด้
เนาะ
เด็กน้อยมาแล้วเฮาบ่อยู่ ยังแต่สองคนที่ยังโสด
<laughs> เท่าไปด้วยกัน
บ่แม่น
หาคนแบบนี้
ป้าคานทองกำลังหาสองคนอยู่
บ่ท่าแล้วมันมีแล้วต้องได้เกาะดีๆแล้วฉันละตก <laughs> เดี๋ยว
เป็นลิง
มืออื่นตอนเช้านี่ไปใส่นอกมืออื่นนี่ไปใส่เกาะ
มื้อตอนเช้าไปแอนเฮือนเอื่อยคืนเฮือนมื้อเนาะ
เคยเมื่อไอบี
เฮือนมื้อเอบี เอาอูไปสวยเวียก
ได้เดี๋ยวไปถ่ายคลิป
มาหอแล้วไปเจองาน
ได้เอาชุดมานำไหนเป็นชุดอันเป็นชุดไทยลือสร้างเขาเจ้าละตัด
เอามา เออ อุ้ย
โอ้ยบริงามอย่างนั้นเป็นชุดผ้าฝ้ายธรรมดาเพราะว่า รู้สึกว่าเอาชุดนี้มาแล้วมันเวลาพับใส่เครื่องมาแล้วมันบุย่อนะว่าขนาดเอาชุดเป็นใหม่แล้วมันย่อกันเลยว่าเอาชุดนั้นมานุ่งจังสีสบายหน่อยนึง นี่ทุกคนมาฮอดน้องตุกแล้วเนาะ มื้ออื่นพวกแหละยังค่อยที่จะเริ่มเฮ็ดคลิปร่วมกันเนาะแล้วก็ ตุกกับที่ไทยอูกับที่ไทยตุกแล้วก็ท้าบ่นำกันนะว่าซีเฮ็ดคลิปอีหยังไปนำกันจังใดเนาะทุกคน
สิมีความทะเลนนะเด้อ
แม่น ในคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะเดินทางตั้งแต่เชียงขวางแต่ 8:30 เนาะจนนี่ก็จนว่าประมาณจน 5 โมงปลายแล้วเนาะเดี๋ยวสิขอตัวพักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนลมกันละ หลายๆเรื่องนะเพราะว่าโดนแล้วไม่ได้เจอกันปีหนึ่งปีหนึ่งเต็มๆไม่ได้เจอกัน
ปีหนึ่งเลย
อ่ะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูคลิปต่อไปแล้วกันอย่าลืมเข้าไปติดตามช่อง
อย่าลืมเข้ามากดติดตามสาวลาวซำเหนือ Channel เด้อ
สาวลาวซำเหนือเด้อเดี๋ยวขึ้นช่องให้อยู่นี่เด้ออ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย